น้ำต้นไหนอยครับ
สวัสดีครับผมเพชรแสนเก่งจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยแปดครับ
เรามาสอบครั้งแรกเป็นไง
ผ่านแล้วครับ
ผ่านนะจากนี้เราคุมมากี่โล
สามสี่โล
สามสี่โลเลย เราซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
มาอยู่ได้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ก็ซ้อมมารวมๆทั้งหมดในกี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้สองอาทิตย์กว่าๆครับ
อ่า มาเร่งสองอาทิตย์กว่าๆนะ เราวันนี้เจอกับ เพชรนิลมังกร
เพชรเมืองก่อน
<laughs> เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปพี่เขามาไหมเนี่ยเป็นไงพี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูครับ มีหมัดมีศอกครับ
อ่า ก็ดูมาแล้วเนาะ ก็เขาเคยชกที่นี่
ครับ
ก็วันนี้ถ้าแก้หมัดศอกได้เราอะไรไปสู้ก็ดี
แข้งครับ
แข่งฝีมือเหมือนเดิม นะ ก็หายไปกี่เดือน
สามเดือน
สามเดือนนะ คิดว่าจะอืดไหมเนี่ย
ไม่ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูเนาะเอาเราอยู่แล้วครับ
ครับ อายุสิบหกครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสาม
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสามครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ ตัวไหนครับ
ครับ
ชื่อ
ชื่อเพชรนิลมังกรกัปตันเคนครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
เกินหนึ่งหนึ่งปอนด์จุดสี่ครับ
หนึ่ง ปอนจุดสี่นะเราซ้อมอยู่ที่
กัปตันเคนบ็อกซิ่งยิมครับ
คู่บังคู่ซ้อมมีใครบ้างครับ
มีพี่ก้องนำชัยมีจอมใจครับ
ครับ วันนี้เก็บตัวรวมๆแล้วกี่วันเนี่ย
ยี่สิบวันครับ
ก็ต่อเนื่องเลยเนาะล่าสุดชนะใครมานะ
ครับ เพชรคุ้นศึกครับ
เพชรขุนศึกนะ วันนี้เรามาเจอกับ
ไอ้
เพชรแสนเก่งนะคู่บังคู่ซ้อม
เพชรเซ็งเก่งนะ
ดูดูแล้วมีอะไรน่ากลัวบ้างเพชรแสนเก่ง
มีแค่ความเร็วครับ
อ่า ความเร็วฝีมือ วันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดีเจอฝีมือเหมือนกัน
ครับ อืมน่าจะเดินครับ
เออเดินเลยเหรอ ไม่รอเยอะไม่รอจังหวะ
ก็
เจอตรงนี้ช้าได้ไหม
ค่อย ค่อยแก้บนเวทีแล้วกันครับ
เออคอยแกบนเวทีนะ กลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์แล้วครับ
ไอ้สามสี่ไฟล์แล้วครับ
สามสี่ไฟต์ร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
รวม ตอนนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะน้ำหนักน้ำหนักนี้เราคุมมาก่อนหน้านี้กี่โลนะ
ห้าโล
ห้าโลนะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบห้าปีครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้า
พื้นเพเราเป็นมวย
อ่า ครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบสามครับ
เราชกมวยรวมๆเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบกว่า
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้อง FC ทุกคนและชาวสุรินทร์ครับ ผมทำให้เต็มที่ครับวันนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ